สวัสดีสวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกท่านครับเจอกับผมอีกแล้วกับหนุ่มหน้ามนคนบ้านนาคนเดิมครับเพื่อนๆครับวันนี้ผมพาเพื่อนๆมาชมอีกหนึ่งคันที่บอกได้เลยว่าเป็นรุ่นที่หายากณเวลานี้นี่คือเจ้าตัว Toyota Corolla altis 1.8 1.8 V navi ครับเพื่อนๆครับคือตัวท็อปของเครื่องยนต์ 2ZR ก็คือตัวท็อปของเครื่อง 1,800 นั่นเองครับเพื่อนๆครับวันนี้มีโอกาสครับคันนี้ได้หมดปลดระวางจากการเช่าสั้นมาคันนี้เช่าไป 3-4 รอบแล้วบอกเลยว่าโครงสร้างดีมากๆนะครับก็คือหน้าหลังน็อตเดิมหมดเลยเพื่อนเดี๋ยวเพื่อนๆดูนะว่าคันนี้จะตรงตามกับความต้องการของเพื่อนหรือไม่ทะเบียนนี้นะครับ ปลดระวางมาแล้วซื้อได้เลยนะครับปลดระวางมาแล้วซื้อได้เลยนะครับมาดูกันในส่วนของไฟหน้าครับสังเกตได้ง่ายตัวท็อปเขาจะเป็นไบโปรเจคเตอร์ไบซีนอนนะ ก็ daytime running light ยาวๆอย่างนี้ไฟหรี่นะครับไฟเลี้ยวจะอยู่ในโคมเดียวกันเพื่อนไฟตัดหมอกนะครับเป็นสีเหลืองนะแสงสีเหลืองนะครับใหญ่ๆอย่างนี้ครับ โอ้สวยมากอ่ะมาดูโครงสร้างกันเลยเพื่อน ในส่วนของรุ่นคันนี้นะดูน็อตนะครับไม่มีแกะเลยเพื่อนเนี่ย เดิมๆหมดเลยครับ เครื่องยนต์เดินนิ่งมากครับ เครื่องยนต์เดินนิ่งมากๆนะครับส่วนมากผมเจอเครื่อง 1.8 เนี่ยส่วนมากจะวิ่ง 2-3 แสนหมดเลยเพราะว่าวิ่งต่างจังหวัดกันทั้งนั้นเลยในส่วนของรุ่นเครื่องใหญ่ๆแบบนี้นะก็คันนี้น่าสนใจนะเพื่อนนะมาดู ในส่วนของ ยางนะครับยางจะเป็นยางไทยนะยางไทยเพื่อนๆยางไทย ดายอนอะไรสักอย่างอ่ะประมาณนี้เพื่อนนะ20555R16 นะครับยางเป็นยางปี 23นะเพื่อนนะ23ล้อก็เป็นล้ออลลอยหรือล้อแม็กลาย ใบพัดนะเพื่อนสวยๆแบบนี้เลยนะครับ มาในส่วนของคันนี้ ว้าวมากผมบอกเลย เบาะไฟฟ้าคู่หน้านะครับเดี๋ยวมาดูออปชั่นกันว่ามันน่าใช้ขนาดไหนราคาแค่นี้400,000 กว่าบาทเนี่ยเพื่อนๆเบาะเป็นเบาะหนังนะครับส่วน เนี่ยผมชอบมากเลย Altis เขาจะมีตัวจับเวลาเปิดปิดเข้าออกนะเนี่ย เบาะคู่หน้าเป็นไฟฟ้าเป็นเบาะหนังสีดำตะเข็บขาวนะครับ นี่เบาะแท้ๆจากโรงงานเลย เรามาดูกันนะครับว่าคันนี้มันน่าสนใจยังไงบ้าง อ่ะผมลดเสียงหน่อยนะครับ เริ่มจากเลขไมล์ก่อนเลยเลขไมล์ที่ 107,222 นั่นเพื่อนเนี่ย นะครับเนี่ย 107202 สวยมากนะครับส่วนมาตรวัดไฟนะครับตัว ลอกเครื่องจะเป็นสีฟ้าโหสวยมากนะ ฝั่งขวามือเป็นความเร็วแล้วก็สีฟ้าระดับน้ำมันเครื่องระดับน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับเนี่ยชัดเจนมาก ส่วนตัวกลางนะครับจะเป็นแสดงผลต่างๆนะครับไม่ว่าจะ เลขไมล์หรือว่าจะเป็นตัวองศาอย่างเงี้ยจะเป็นดิจิตอลนะเพื่อนนะ และที่สำคัญครับพวงมาลัยเป็น multifunction 3 ก้าน นะครับ cruise control นี่ อยู่ก้านด้านล่างนะโตโยต้าเขาจะใส่แบบนี้นะ ส่วนคันนี้อีกอันหนึ่งก็คือน่าสนใจคือ Paddle Shift สวยมาก <laughs> น่าใช้มากๆเพื่อนๆครับ โอ้โห ก็เป็นอีกหนึ่งคันที่น่าสนใจมากๆนะครับ 449 ประมาณนี้ ประมาณนี้เพื่อนๆอ่ะ มาดู จอนะครับ เป็นจอ navi นะเพื่อนนะ เป็นจอขนาด ผมดูน่าจะเป็น 5 นิ้วนะ ด้วยสายตานะเพื่อนนะ สเปคไม่แม่นเท่าไหร่นะครับ ก็ ส่วน traction control เนี่ยนี่ไม่ต้องไปปิดนะครับ เวลาใช้งานก็คือใช้ได้เลยนะครับเพื่อน จอส่วนจอแสดงผลของแอร์เป็นดิจิตอลครับเพื่อนๆดูนี่แอร์เย็นมากนะครับ ส่วนเกียร์คันเกียร์นะครับ ด้วยเอกลักษณ์ของเครื่องรุ่นนี้นะ ไม่ว่าจะ 1ZR หรือว่า 2ZR หรือเครื่องตัวเนี้ย ผมบอกเลยคือเกียร์และเครื่องเขาแข็งมากนะเพื่อนเนี้ยเนี่ยสามารถเล่น D mode ได้ก็คือสามารถตบอยู่ดีๆ แล้ว เราจะขึ้นเขาหรือลงเขาก็ตบเข้าหาตัวเองแล้วก็เล่น เล่นได้เลย step เกียร์นะ คันนี้น่าจะ 6 step หรือ 7 step เนี่ยเป็นเกียร์ CVT ผมจำไม่ได้นะเพื่อนนะก็ ประมาณนี้แอบเป็นเกียร์เป็นเกียร์เป็นเกียร์ไม่แน่ใจเกียร์ไม่ขอ confirm ดีกว่าเนาะโอเค กุญแจนะครับ กุญแจได้มา 2 ชุดเลยนะครับ ไม่ต้องไปทำใหม่นะครับ กระจกมองหลังเป็นไฟฟ้าตัดแสงอัตโนมัติเพื่อนๆนี่ สีเขียวนี่คือมันจับแสงอยู่นะ นี่แหละ นี่คือความคุ้มของรุ่นนี้นะ เบาะเป็นเบาะหนังเพื่อนๆดูเบาะ สวยมาก คือในส่วนของรถปี 18 นะเพื่อน คันนี้ปี 18 นะ เนี่ย การใช้งานทะนุถนอมมากครับ ในส่วนของการเช่าของคันนี้นะ ก็ใครกำลังเล็งเครื่องยนต์ใหญ่นะคือ 1.8 เนี่ย Navi ตัว V 1.8 V Toyota Corolla Altis ปี 18 หายากก็นะครับรุ่นนี้ เพราะว่าส่วนมากจะวิ่งไปโห2-3 แสน บางคันไป4 แสนกว่าก็มีนะครับ ที่ผมเจอนะครับในรถเช่าอ่ะ มามีที่พักแขนนะครับนี่สวยๆวางแก้วได้ 2 จุดนะครับ2อันเนาะ นี่ที่ชาร์จนะครับ 2.1A 2.1A 2 ช่องเลยนะครับ fast charge ได้แหละนะครับ ชาร์จได้เร็วนะครับ มีม่านหลังบังแดดให้นะครับ นี่คือความคุ้มค่านะครับ ความคุ้มค่า ของเจ้าตัว 1.8 คันนี้ แล้วที่สำคัญมันเป็นตัวท็อปที่สุดของ Toyota Corolla ปี 18 แล้วนะ ตัวนี้ 1.8V นะครับ มาดูท้ายกัน โอ้โหน็อตไม่เคยแกะจริงๆครับเพื่อนหน้าหลังเดิมมากนะครับคันนี้ นี่ยางอะไหล่นะครับ เครื่องไม้เครื่องมืออยู่ครบนะครับเพื่อนนะ เนี่ยตามที่เพื่อนๆเห็น ผ่านมือถือผมเลย กล้องมองหลังนะครับ เวลาเราเข้าเกียร์ถอยนะครับ ก็จะ แสดงนะครับ ตัวหน้าจอมอนิเตอร์ตรง หน้าจอ ตรงกลางนั่นเองนะครับ เนี่ย สวยมากนะครับ ก็ เป็นอีกหนึ่งคันนะเพื่อนนะ ถ้ากำลังหารถไซส์ใหญ่หน่อย ไม่ถึงตัวซีซีใหญ่ๆหน่อย นะครับ ก็คันนี้เลยเพื่อน เอาไปใช้เลยเพื่อนเดี๋ยวมันจะโดนเข้าไปประจำการอีก เพราะว่าคันนี้เช่ามา3รอบแล้วครับ ผมจ้องอยู่3รอบแล้ว ไม่ทันสักทีหนึ่งก็ครั้งนี้ก็ทันสักทีก็เนี่ย ตัว เบาะ คู่หน้าเขาเป็นไฟฟ้าหมดเลย ภายในจะเป็นเบาะหนังสีดำแบบสวยสนิทแบบเนี้ย หลังคาเป็น สีเทานะครับสวยๆสะอาดสะอาดเนี่ยผ้าตัวบังแดดยังไม่ออกเลยเพื่อนดู สวยมากครับ ก็เป็นอีกหนึ่งคันนะเพื่อนนะที่ ผมแนะนำในส่วนของเจ้าตัว รถเก๋งขนาด จะเรียกว่าขนาดกลางแล้วกันนะ ก็เป็น Toyota Corolla altis 1.8 V navi ตัวท็อปปี 18 เลขไมล์อยู่แสนหน่อยๆนะครับ ขายอยู่ที่ 449,000 บาท 449,000 บาท ใครอยากได้รีบเอาไปใช้ครับเพื่อนๆคันนี้มีคันเดียวจริง สวยมาก อ่ะ โอเค ใครอยากได้ก็ทักมาในส่วนของเบอร์โทรอยู่ใต้คลิปวิดีโอชุดนี้ เป็นทั้ง ID Line ขอรูปเพิ่มเติมได้รายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ ก็สามารถทักเข้ามา โอเคสำหรับพี่ไปเลยเพื่อน สวัสดีครับ